สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า What? ก๊อกก๊อก เปิดประตู เปิดออกดู ฟ้าเธอมา ห้องมา <laughs> ตัวเอกเราชื่ออายะนะครับ และนี่ก็พ่อ กลับด่วน แม่งพ่อแม่งชอบไล่ อ้าวหยุดทำไม โอ้ยเสียงไม่ออกแล้ว โอ้ยเรื่องเสียงยังโหดนะ What? What? อ๋อผู้หญิงคนนี้ชื่อมาเรียมาเรีย อ้าว what กอดเฉย ไปเลยแล้วกัน What ตึงๆอะไรเอ่ย แม่กำลังนอนหลับฝันดีตื่นมาทำไมเนี่ยมิดไนท์กลางคืนเที่ยงคืนเหรอ แม่มัมมัม ได้เดือนแล้ว What อ้าว อะไรทำไมภาพดำ What อ๋อตอนเด็ก ย้อนอดีต โอ้โห ตายเถอะ ชิโลโลชิโลโล What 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 What? ฮะ What is this James? เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กดผิดกดผิด อะไรอ่ะ อ้าวลูกแม่อู ก็ใช้ได้อยู่ เยี่ยมสโนว์บอลโอ้กระต่าย What? อะไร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 กระต่ายมาอะไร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  อะไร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  อะไร จะออกอ่ะหนูจะออกอ่ะโอ้โหไม่ให้ออก อู้ อ้าวกดผิด อ้าว กูไนท์โอ้นอนก็ได้วะ What? ทำเสร็จแล้ว โอ้โหดีใจ เย่ใครเดินมาเอ่ย โอ้ มัม ไม่มัม ไปเลยแล้วกัน What? แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันเนี่ย นี่ไงครับ จบแล้วร้องจบแล้วอ้าว โน้ไม่กล้าออกแล้วไปหมูเฮา เปิดประตูออกได้แล้วเว้ย What? ไม่ถึงที่อะไรเว้ย เฮียอะไรวะ เจเด วิ่งดิ เอาเหี้ยวิ่งไม่ได้นี่หว่ามันเดินเองลืมไป โอ้โหไป วิ่งวิ่งวิ่งอ้าว What
誰？
โอ้โห ชายผมทอง นี่ไง ตาโบวิ่งหนี นั่น เข้าห้องมาเจอเอ้า เย็ดเด้ใส่สูทเหมือนนี่เลย อะไรเซลแมน โอ้ล้น เอ้า หนีแม่งเลย ไม่แล้ววะ What อีกแล้ว โอ้ย ขี้เกียจอ่านโว้ย เราจะมาเล่น I Love Father อีกแล้ว What โอ้อีกา ทำอะไรเอ่ย What Bedroom เฮ้ยตกใจอะไร เฮ้ยเย็ดเด้ Give her back Give โอ้โหลูกเหรอ หนีดิเฮียอยู่ไหม แม่งเข้าห้องก่อน นอนอ้าว ไอ้โล้นหาย ไอ้โล้นหายไปไหน กระต่ายอะ what Snowball เอ้ยมี Snowball เดินเป็นเพื่อนเว้ย ไม่เหงาไม่เหงา อะไรอีกอะ อ๋อกำลังตามหา Snowball ในอดีตอีกแล้วอ้าวอยู่ดีก็วิ่งมาเฉย What Yeah ความหลังอดีตมึงเยอะจังนะ บาย Snowball น่ะ ไม่เดินกับเป็นเพื่อนกูเลย item มี snowball key item มี gem gem นี่เขาให้เก็บ21อันแน่เลย ช่างเถอะ save ไปก่อน อ้าวมันอยู่แล้วเหรอ ได้กุญแจอะไรมาเออเสียวเสียว โหไม่เอากูเสียวเลย Book lock ตู้เซฟสินะ ตกใจโหนึกว่าจะมีอะไรโผล่มาอีก ตกใจหมด เอ้ยเสียงอะไร เซฟไปก่อน แม่งตึงตึง เอ้ย อะไร อ้าวใช้พอดีเลยกุญแจ โอ้ อ้าวอีกา อะไรวะเนี่ยหนังสือเต็มไปหมด What โอ้ยเป็นหวัดเว้ยแม่งไหลยิงไม่ไหว อ้าวอะไรเนี่ย What อุ้ยตกใจ ได้โค้ด เฮ้ย มาม่า เฮลมาม่าหน่อยเร็ว อ้าว เฮียอะไรเนี่ย อ้าว จะฉีดยาอะไรลงไปเนี่ย ไอ้นี่ก็จะกินมาม่านะ ไม่ฉีดมาม่าให้มันนะ What โอ้โหถีบเลย โอ้โหโหดว่ะ ไอ้เหี้ยนี่โดนถีบยังเรียกมาม่าอยู่ด้วยนะ สั่นสั่นไอ้เหี้ย save ไปก่อน ไปละไม่อยู่กับมึงหรอกไปเข้าใหม่ดิเข้าใหม่ดิ นะ อะไรเนี่ย สร้อย เหรอ save เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินล็อก อ้าว ไปไหนเฮ้ย ตัวเหี้ยวะคานมาแล้วเดินหนีเฉยเลย ปะโถเอ้ยโอ้ เงือบ10 วิเดี๋ยวของเงือบแป๊บ เหี้ยเนี่ยน่ากลัว เจมส์ จะ อาจจะวัด ไปแล้ว เอ้ย อ้าวเดี๋ยวไปไหนของมัน อ้าวเฮ้ย ได้เจมมาแล้วมันไปไหนแล้ววะ อ๋อตู้ลับมันเป็นไอ้นี่มันเป็นคำใบ้ให้เรานี่หว่า ว่ามีประตูลับตรงนี้ ดีมากไอ้น้องไม่ใช่คานอย่างเดียว เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร มีโค้ดอ๋อไอ้ตู้เซฟใช่ใช่ แล้วมีเจมอยู่3 อันละ ใช้ได้อยู่ เซฟไปก่อนเป็นยอดดีนะจ๊ะหนูจ๋า What What รูปโมนาลิซาเอ้ยขยับ เฮ้ยเย็นเด้ no พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยโอ้เอาตัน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 โอ้ ไอ้เหี้ยตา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 ยเฮ้ย วิ่งหนีวิ่งหนีเอ๊ะ โอ้โหไม่รู้จักจบจากสิ้นไว้เกมนี้โอ้ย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 ทำใจก่อนแล้วเข้าไปใหม่ นะ เนี่ยแม่งเสียวตอนแม่งไม่อยู่อย่างเงี้ย What move อันดับแรกเซฟก่อน <laughs> กูก็สองพลังชีวิตได้ทรัพย์สินไปหมูเฮาเฮ้ยเฮ้ยตกใจเหี้ย อ้าว เจม เสียละ Water เฮ้ยไปดีกว่า ได้เจมมาเซฟสิครับ อยู่ไหม อุ้ย เฮ้ยเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่อะไร ไม่เอาได้บ้าไม่เอาได้บ้า เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้ อะไรเอ่ย what เฮ้ยเสียงอะไร what ไปไหนแล้ววะ อ้าวเอ้ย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  ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไปดีกว่า โอ้โอ้โอ้ ผมแม่งเดินในที่อะไรเยอะแยะไปหมด แล้วห้องนี้ห้องที่อะไรเนี่ยอ้าว เซฟ ล็อกหาห้องนะ อ้าว เดินเองเว้ย โอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย What เบิร์นเอาเผาเลยจัดไป กูมาหาเผาก่อนหนึ่ง รู้เดี๋ยวรู้กันแค่นั้นรู้กันไป ไหนเผา ตรงนี้อ๋อไอตรงไอเหี้ยนั่นน่ะ ไปไหนแล้ววะเอาเดินติดอีก เอาไอเหี้ยไม่มีกันได ไปไม่ได้ เดี๋ยวรู้กัน แค่นั้นรู้กัน โอ้ยไม่มีอะไรทำเลยเดินเล่น เอ้ยใช่ อ้าว โอ้ อีเด็กนี่ใหม่แก เย็ดเด้ซึ้งว่ะ เด้แม่เจอลูกแล้วซึ้งว่ะอ้าว ไปเลยให้เจมกูมาแล้วไปแล้ว เฮ้ยมีเจมอยู่5 อันละ มา กูมีโค้ชละ เย็ดเด้ จัด วัดลาด4 ตัวพอดีเลย is hell หาก่อนอยู่ไหนมา ต้องแก้รหัส อีกแล้ว save save ขอโทษ นี่ไง is b a l ให้นับ1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7 อัน บู ต่อไป เอ้ยใช่เลดดอลไปห้องดอลก่อน ไม่ค่อยอยากจะเดินไปเลยนับตุ๊กตาสีแดงสินะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว 7ห้องอะไรวะเนี่ย อ๋อโคมไฟ7 4 8 7 4 8แล้วก็ ต้องไปนั่งดูรูป อีรูปห้องนี้ จำมึงได้ห้องชื่อนี้ มี1โมนาลิซาเกี่ยวป่าวะ ไม่รู้อะ มันต้องให้ทำอะไรทุกอย่าง นี่ไง ได้มาละ เซฟไปก่อน เรียนรู้มาโถ7482โถ โยกโยกมาดีโถ7482โอเค เปิดได้เลย โธ เม็ดอยู่แล้วโอ้อะไร ได้แรมมาไหม วัด อะไรวัดน้ำหอมของแม่ แล้วก็อีกแล้วครับท่าน อ้าววิ่งไปไหน เอาเฮ้ยเครียดเครียดเครียดเอากระจก เครียดเดินไปเดินมา อ้าวปาอะไรทิ้ง เก็บสี่ลูกคืออะไรไม่รู้แต่เก็บสี่ลูก ได้น้ำหอมมา ปิดประตูโอ้ปิดก่อนฮะ มีเจม5ละแล้วก็มีแรมกับน้ำหอมแม่แล้วก็มีโอ้กุญแจนี่ไม่ได้เปิดเลยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีดอะไรมา หรือว่า เห็นมีกล่องไอ้เหี้ยกล่องนั่นน่ะไอ้แสบ เจมเดี๋ยวเอ้ยใช่เจมมั้งวะไอเทมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเก็บ เอ้ยเข้าห้องบิดนะจ๊ะจู จูจู ห้องนี้แหละ ฉีกแม่งทิ้งดิ ไฟแช็ก ไฟแช็ก โอ้โอ้ โอ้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  no no sorry โอ้ โอ้มี6อันแล้วแต่โดนสักมาทีหนึ่งโอ้น่าเจ็บใจ งั้นต่อ part หน้าแล้วกันนะ See you again next time. Goodbye.